วันนี้เสนอตอน งานที่ห้า งานเร่งด่วนที่ไม่มีในแผน ที่ภูตะวันแคมปิ้ง คือเปลี่ยนทาร์ปสำรอง วันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนทาร์ปจริงตัวไหนทาร์ปสำรอง ทาร์ปตัวนี้เนี่ยซื้อมาแต่แรกเลยนะครับ แต่แรกที่จะออกไปแคมปิ้ง มันจะเป็นรถรถ กระบะ double cab หนาและหนักครับ สามคูณสามเมตร ท่านผู้ชมเคยเห็น ผ้าใบ รถสิบล้อไหมครับ นั่นเลย แบบเดียวกันเลย <laughs> รถสิบล้อที่ใช้คุมอ่ะ แบบเดียวเลยครับ หนาหนัก ผมไม่ไหวผมก็เลยว่า เพราะว่าเสาที่ผมซื้อมามันเสาเสาเล็กอะ เสาไม่ใหญ่ ผมก็เลยไปซื้อทาร์ป เบาๆอ่ะ สี เขียวอ่อนที่มันขาดไป จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็พอดีว่าติดรถมาด้วย เนื่องจากมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง มีพื้นที่เก็บก็เลยใส่มาด้วย ผ้าใบฟ้าขาวผมก็มีสองอันนะ ผมก็เอามาด้วยหมดเลย คราวนี้ก็จะมาใช้ตัวนี้เป็น ตัวหลักละสามคูณสามเมตร การกางทาร์ปตัวสำรองนี้นะครับ ผมจะเร่งความเร็ววิดีโอ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา นานเกินไป เป็นบางช่วงนะครับ อ้าว ขึ้นเสา สองจุดห้า เมตร สองเสาแรกได้แล้วครับ ลมก็พัด พัดอยู่นะครับ แต่ไม่ ไม่แรงเหมือนเดิม มีเรื่องที่จะต้องพิจารณาอยู่นะครับว่า ทาร์ปเดิมน่ะสามคูณสี่เมตร ทาร์ปสำรองเนี่ยสามคูณสามเมตร มันสั้นกว่า เพราะฉะนั้น หนึ่งต้องขยับเต็นท์มา มาหา ทาร์ปใหม่สอง ต้องถอนสมอบกขยับเข้าไป ตอกใหม่ ให้มันอยู่ใกล้เต็นท์ ผมดูเวลาแล้วดูดูเมฆดูอะไรแล้ว ก็เลยตัดสินใจตั้งเสาตรงนี้เลย คือจะตั้งทาร์ปให้ได้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าฝนมาก็บังทาร์ปได้ แล้วค่อยมาขยับเต็นท์นะครับ เนื่องจากเต็นท์น่ะ สมอบกตัวเล็กแปดตัวนะครับ <laughs> ต้องถอนสมอบกแปดตัวออกเราถึงจะขยับได้ แล้วของ ของในเต็นท์ก็มีด้วยหนักด้วยนะครับเอาไปถ่วงเต็นท์ไว้ไม่ให้ปลิวตามลม ระหว่างที่กำลัง ทำอยู่นี้ก็มี มอเตอร์ไซค์ มากันสองคนนะครับ มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน คนสองคน ผู้ชายผู้หญิงวัยรุ่น มากางเต็นท์โอเค ผมก็เลยไม่ได้เหมาเต็นท์แล้วทีนี้ไม่ได้เหมาลานละ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องสองคนนี้มาก็กางเต็นท์เฉยแบบอารมณ์ดีเลยนะฮะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยว่า <laughs> ผมสู้กับลมจนทาบขาดไปชั่วโมงสองชั่วโมงที่ผ่านมานะ <laughs> ใช้เสา ชุดเดิมฮะสี่ต้น สองจุดห้า เมตรสองเสากับ หนึ่งจุดแปด เมตรสองเสา เสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดครับ ขยับสมอบก <laughs> ขยับเชือกตึงเชือกให้มันได้ที่นะครับ ก็ผูกฝั่งนี้ผูกเชือกครบสี่เส้นครับ ก็ขยับมุมกล้องไปดูอีกฝั่งหนึ่ง มีอยู่กี่หูผูกให้หมดครับตอนนี้ <laughs> ฝั่งละสี่หู ผูกรอบเลยส่วนเสาในสองเส้นฮะเสาใช้เชือกสองเส้น ฝนลงไปปล่อยแล้วครับ ฝนมาไปปล่อยละหมดลม <laughs> หมดลมแล้วฝนมา อันนั้นก็ มีอยู่สองคนนะครับผมไม่ได้เหมาลานละ กางเต็นท์ผูกเชือกได้ที่แล้วตอนนี้ก็ขยับเต็นท์เข้ามาหาทาร์ปครับ ผมก็พูดหลงอยู่เลยนะทั้งเต็นท์ทั้งทาร์ปนะ ถอนถอนสมอบกออกแปดตัวจาก ขาเต็นท์แล้วก็ขยับเต็นท์ มาให้อยู่พอดีกับทาร์ป
แห้งเดี๋ยวจะทาง ทำใดทำหนึ่งบ่อยู่มันดิ
หมูขาดไปเลย กลางอยู่สามเทีย
หูขาดได้เห็นบ่ โอ้
ล้มเลย มันล้มล้มหมดซื่อๆนี่ไหม มึงเด้อมึง
ไปเลยครับ
มันกูคักเถอะวะ
ผมเปิดมาแล้วล่ะไฟ เสาใดได้เพื่อ
ผมเกิดขามันมาจากที่ไหนสีอยู่แห่งเห็นไหม
เอารถต่ำๆมาตา
อยู่เนี่ย
เอารถต่ำๆ ปีนี้มันอยากล่มจังหน่อย
ลุงลุงนอนอยู่นี่มันวะ
แม่ครับนอนอยู่นี่เหรอ
เดี๋ยวขันนอนไม่ได้สิมาคลอดนะ
แม่ครับนอนทั้งบ้านก็ได้ครับนอนไม่ได้ ทั้งบ้านผมแอบไว้ผม
โอ้ เหลือเสื้อไว้ขาดว่าอะไรเรื่องเรื่องทับนั่นน่ะ
นี่มันยังล่ม
บอกว่าผมไปประตูให้เนี่ยหาผมนอนเดี๋ยวผมเนี่ย
มันยังล่มคอยด้วยนี่ โอ้ยนอนทั้งบ้านก็ได้ผมไม่ได้นอนทั้งบ้าน
ขาดแล้วซื้อนี่นะ
ทั้งบ้านผมไม่ได้นอน
โอ้ ยหาไง
ผมนอนอยู่ข้างล่าง ตาไปนอนทั้งบ้านก็ได้ฝนตก เออผมแอมตูบไว้ตัวฝนตก
ไอ้อันที่สอง
ผมแอมอันตูบอันซุ่มนั่นผมแอมอันเถียงหน้าน้อยไว้ ยามฝนตกไปนอนนะฮะแม่นครับ
อ๋อแถวน้อยนะ
เออครับแนวนั้นเป็นฝนจะตกผมกับพี่ชายผมก็แอมไว้ ของตานี่แล้วสิเปียก
ขาดเลยนะเอาไปเก็บไปว่าที่เราขาดเลยตัวนั้นนะ นี่ก็
ตาเพชรอันซักลงพุ่นเด้ เพชรตำลงนี่เด้ทางนี้ ทางนี้เพชรตำเด้
โอ้ยมามึง
สูงไป
หวนคนจะเสียจะล้มเหรอ ทั้งกับผมเก็บไว้ ม้วนม้วนไว้ให้ อย่างวะ แล้วก็ไม้ขึ้นเองก็เป็นอีกเละเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ด้วยผู้อยู่มันได้ซ้ำนี่
ขาด
<laughs> กูน้ำประท่านไปแล้ว
นะ
กูน้ำประท่านไปแล้วครับมันล่มล่มแห้ง
พระเจ้าค่อยเจ๋วะพังไปเลยน่ะ
โอ้ยมุดเอ่อไฟอยู่หัวแหลกพังเบิดได้ตามมื้อนี่
นะ
ไฟมื้อนี่ล่มเบิด
เออ
ไฟนี่ล่มเบิดเลยไฟอยู่หัวแหลก
เราว่า
มื้อนั้นมื้อ
มึงนอนอะไรจะเห็นเปียกยอดเลยวะ
อาทิตย์อะไรที่วันที่สามอ่ะ วันที่สามฝนตกสองชั่วโมง เว้ยป่าน้ำทะเล ซุ่มหนึ่งยืนตากฝนเอ้า
เออเดี๋ยว
บอกกันไปบ้านกับบ่ขึ้น
ให้ออกมาเดี๋ยว ทำมาแห้งๆเอาไปอยู่หูขาดเลย
โอ้บ่บ่อยู่ครับนี่ โอ้ขาดเลย
บับบับบับมาเลยก็ ไปเลยใช่ไหมโอ้ย หามันไง มิดซีรีส์บัดที่นี่
อืม
หามึง มันมากวนกูจะซื้อตัวลงนะ
เอ็นมันอยู่นั่นแหล้วแต่ว่า <laughs> อันนี้มันบ่อยู่
อาจจะตั้งแต่บ่ายสองเนี่ย มันมีความหมายแล้ว <laughs> น้ำเฮ็ดไว้นะ เดี๋ยวไว้ตั้งบ่ายสอง บ่ายหนึ่งบ่ายสอง ไอ้
แต่เก่าซุมนี้ซุมนี้บ่ปล่อยปานนั้นตัวนั้นเนาะเดี๋ยวตัวนี้หนากว่า ซุมนี้สิมัน สิทนอยู่ แต่ว่าหม้องนี้เป็นสิทนบ่ถึงลม
รุ่นนี้รุ่นสิบล้อมัดหลังคา
อืม ไปทำได้ทำมันดีบ่โตดอกดิ อากาศสิมาใหม่ เบื่อจ้ะ สองมื้อเลยบ่ตก จะตกในวันเสาร์ เสาย่างครับ เตาย่างนี่แนวย่างจ้ะ
ไหน
เตาย่าง
อ๋อผมมีอยู่ มีเตาแก๊ส
โอ้
ไม่ต้องก็ได้หรอก
ครับผม
แค่กินก็หันหรอกผมเอาขนมปัง ผมซื้อขนมปังเอาไปนม ถั่วเหลืองมาเยอะกินอันนี้เอา
โอ้ของแห้ง
ปลากระป๋องผมหลายเยอะ
ของ ครับผม มันเป็นหยังครับ
บริการจังไหน
ครับ
ฮัลโหล
บริการครับ
จ่ายเพิ่มบ่
บอครับบอ เอาเอาไว้นี่ละตาสิย่างห้ามีแนวย่างครับ ไม่ย่างเด้อ แนวติดมันอยู่ในนี่ล่ะแนวอ้อย หาอยากย่าง
สัมภาษณ์
หาฝนบ่ตกแก
สัมภาษณ์เจ้าของร้านหน่อย
ครับผม
หนึ่งหนึ่งร้อยบาทมีเตาด้วย
ครับมีเตามีถ่านชุดหนึ่ง น้ำแข็งฟรีครับ
มีเตา มีถ่านให้ด้วยร้อยบาทเนี่ย
ครับ ครับ
มีไฟให้ด้วย
ครับ
โอ้
น้ำแข็งฟรีครับ
เยี่ยมเลย <laughs> อ่าขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
<laughs> โอ้
ฝนบ่ตกสองมื้อแล้วพ่อตา
ขยับเต็นท์เสร็จเรียบร้อยก็ ขยับของตามแหละครับทีนี้ จัดของ แต่นี่ว่า เต็นท์สามคูณสามเนี่ย เฮ้ยทาร์ป ทาร์ปสามคูณสามเมตรเนี่ย เอาเต็นท์ใส่ลงไปเต็นท์มันก็ประมาณสักสองเมตรแล้วนะครับ <laughs> มันไม่เหลือพื้นที่ใช้สอยข้างหน้าเลยนะเนี่ย ฝนตกมาเนี่ยเปียกคักๆเลย ขยับของเข้าที่เรียบร้อยแล้วก็ ผูกเชือกด้านหน้าอีกสองเส้นครับ เปลี่ยนมุมกล้อง แล้วก็จะมัดเชือก ด้านหน้าอีกสองเส้น แต่มันสูงนะครับต้องไปเอา เก้าอี้ โต๊ะโต๊ะหรือเก้าอี้มาลองเหยียบ สิบ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสิบแปดและหกโมงเย็น ว้าย เอาล่ะท่านผู้ชม หกโมงเย็นเสร็จ <laughs> มาดูว่าคืนนี้รอดไหม ถ้าลมมาไม่น่ารอดอ่ะ เออ ท่านผู้ชมก็ดูนะครับ เพิงหมาแหงนเลย ทุกหู ดึงทุกหูเสาเนี่ย เสาในสองเชือก เสาสี่ต้นแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบหกเส้น ใช้เชือกสิบหกเส้น อันนี้หู <laughs> ขาด เต็นท์มันเล็กสามคูณสามเมตร
เพื่อ คืนคนดีสู่สังคมคืน คนดีสู่ครอบครัวเนาะเอาลูก ของเอาขึ้นมาเอาผัวเอาสามีเอาลูกเอาหลานเอาขึ้นมา
ก็ประมาณนี้
สู่อ้อมกอด สู่
อ่า
ครอบครัวนะครับจะได้เป็น
ตอนนี้
ครอบครัวที่อบอุ่นนะครับจะได้เป็นสังคมชุมชนหมู่บ้าน
ร้านก็เปิดไฟแล้วนะครับ
ที่อยู่กันอย่างปกติสุข
เขาเปิดไฟแล้ว ทางนู้นก็
บ่ต้องหวาดระแวง
ใช้นั่นเลย ใช้ดอกเห็ดเลย
เป็นรับในบ้านรับสนิทนะครับเป็นไปนอนไปทงไห้ทง
อย่ามาอีกนะลมนะ
ปลาหา หน่อไม้ ว่าจะมี
ลมอย่ามานะลมนะ
ผู้ที่เป็น เมายาบ้า
อ่า
วิกลจริตติดเพื่อน
โอเค
ไปทำลายไปจี้ไปชิงไปปล้นไปลัก
ท่านผู้ชมครับร้อยบาท มีเตาด้วยครับ
หรือทำลายร่างกายนั่นแหละนะครับเพื่อที่จะเอาเงินเอา
เตา ถุงดำด้วยถุงขยะตะแกรงด้วย
ทรัพย์สินไป
ถ่านด้วยเนี่ยร้อยบาท
ที่วัด นะครับสังคมก็จะสงบสุข
แล้วก็ปลั๊กไฟด้วย
นะครับก็จะเป็นการคือ
อ่า
คนดีสู่สังคมนะครับฉะนั้นเด้อมืออื่นนะครับบ่ายโมง
ใช้ปลั๊กไหนก็ได้ นี่ไง เอาไฟ
ขอให้ผู้ปกครองก็ดีนะครับ
อันนี้ก็ให้ต่อเสาไฟ
ลูกน้ำหลานนำสมาชิกในครอบครัวนะครับมา
แต่ผมเอาแบตเตอรี่มาอยู่ผมใช้แบตเตอรี่เอา
รับการตรวจหาสารเสพติดนะครับฝากประชาสัมพันธ์
ก็มาลุ้นกันว่าเป็นยังไงคืนนี้
ประชาสัมพันธ์ไปทางอสมนะครับได้
จะอยู่รอดได้ไหม
แจ้งข่าวได้ประสานลูก
ผมนึกถึงพ่วงข้างครับ
เนาะ นะครับได้เขา
พ่วงข้างถ้านอนได้นี่โอเคเลย
มารับการตรวจคัดกรอง นะครับ
อ่าถ้าทำที่นอนได้
ซึ่ง
อันนี้มี
ตรงนี้เนาะนะครับต่อหากตรวจพบตรวจเจอนะครับก็บ่มีความผิดทางอาญาดอกนะครับ
อ๋อเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไป
แต่เพิ่นก็จะเอา สมาชิกของท่านนะครับคนในครอบครัว
อาจจะต้อง เอาพ่วงข้างไปทำเตียงครับ
นะครับไปบำบัดรักษาให้ช่วงให้เศร้า
ปูเตียงเพราะว่า
นะครับ
ง่ายกว่าเยอะเลย
เจ้าตัวเนาะเจ้าตัวก็ต้องมีใจ นะครับอยากออกอยากเลิกอยาก
อ่า
หยุดนะครับก็ต้องมีใจก่อนจะหาสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
นี่คือร่องรอย
เงินทุกเงินก็บวนการ นะครับที่จะนำท่านออกจากวังวนออกจากสิ่งพวกนี้นะครับก็สามารถช่วยท่านอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อนี่แบต
นะครับท่านก็จะหลุดพ้น นะครับ
กางเต็นท์ไว้บ่ายสอง
ไว้เนาะ
ถึงบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ย
เป็นใจท่านนำนะครับท่าน
พังหมดเลย
แล้วท่านนะ จะยุดหานะครับ
<laughs> พังหมดเลย มาเริ่มต้นใหม่ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะลองเช็คอีกทีนะครับ
มาได้มาเสพอยู่กับคงจะอยู่ในวังวน
เอาลองดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไง เก็บทาร์ปที่ขาดครับ หูขาดไปหลายหูนะ <laughs> นี่ก็ล่องแร่งละ <laughs> เออ ผมว่า ทาร์ปถ้าจะให้ดีต้องมีมวลในระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันเบาไปครับ ลมพัดมาก็ปลิวสวายเลย ทาร์ปสำรองสามคูณสามเมตรข้างบนนะครับ มีมวลอยู่ อย่างน้อยเวลาลมพัดมามันก็มวลก็ยังต้านลมได้อยู่นะ ส่วนหนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ห้า